สวัสดีครับผมชาญณรงค์รถบ้าน จะมานำเสนอ Toyota Altis ปี 2011 เครื่องดูโอแล้วนะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องรุ่นใหม่แล้วนะครับ ตัว minor change แล้วนะครับ ปี 2011 ตัวนี้เป็น CNG โรงงานนะครับ แต่ลูกค้าใช้เพียงแค่ 6 ปีแล้วยกเลิก ตอนนี้ใช้น้ำมันล้วนเครื่องเกียร์สภาพสมบูรณ์เลยนะครับ ดูรอบนอกนะครับ สีสัน สวยๆครับ สวยๆ เงาๆ นะครับผม มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานบ้างนิดๆหน่อยๆครับผม ตัวนี้เป็นตัว minor change เครื่องดูโอแล้วนะครับ ปี 2011 ครับผม ไฟท้ายจะเป็นตัวนี้แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1600 ตัว G ครับผม เป็นตัวท็อปของเครื่อง 1600 นะครับผม ครับ สภาพโดยรวมสีสันสวยครับ มาดูภายในกันนะครับ แอร์แบ็กคู่ครับ ภายในสวยครับ สะอาดครับ เบาะหนังไม่มีขาดนะครับ เบาะเขาจะเป็นลายนี้นะครับ ก็จะมีรูๆระบายอากาศนะครับผม เป็นเบาะ รุ่นใหม่แล้วครับผม ด้านหลังนะครับ พื้นพรมอะไรสะอาดดีนะครับ ภายในสวยครับ มาดูด้านท้ายนะครับ ฝากระโปรง ท้ายเดิมนะครับ ซ้ายขวาเดิมนะครับ รถคันนี้ครับ ปั๊มโตโยต้ายังอยู่นะครับผม สีเดิมๆจากโรงงานนะครับ ภายใน พวกกุ กำมะหยี่อะไรนี้ก็อยู่ครบนะครับ นี่ครับซีลเดิมนะครับ ซีลจะเป็นสีออกเหลืองๆนี่นะครับ คันนี้ Toyota Altis ปี 11 นะครับ เป็นเครื่องดูโอแล้วครับผม เดี๋ยวลองมาดูภายในกัน มีออปชั่นอะไรบ้างนะครับ เลขไมล์เท่าไหร่ สตาร์ทแล้วนะครับ โอเค สตาร์ทแล้ว เปิดแอร์นะครับ โอเค แอร์เย็นครับผม ภายในเรียบร้อยครับ เครื่องเสียง CD นะครับ จากโรงงานครับผม เกียร์เป็นซิกแซกนี้นะครับ มี ที่วางแก้วน้ำ2ช่องนะครับ แล้วก็มีข้างประตูซ้ายขวา อีกอย่างละ1ช่องครับ เก๊ะ2ชั้นครับผมตัวนี้เก๊ะ2ชั้น เก๊ะเก็บของก็2ชั้นครับตัวนี้ ครับ บิลรายการซ่อมอยู่ในนี้หมดนะครับ เครื่องเดินนิ่งมากครับ ไมล์ 187,000 ครับผม ตัวนี้กระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะครับผม เดี๋ยวจะบอกราคาให้นะครับคันนี้เท่าไหร่ โอเค มาดูห้องเครื่องกัน ตัวนี้เป็นเครื่องดูโอแล้วนะครับ VVTi เครื่องดูโอแล้ว เครื่องดูโอแล้วนะครับผม ดูห้องเครื่องครับ ห้องเครื่องเดิมๆครับ เคยมีแกะ ฝากระโปรงหน้านะครับคันนี้คือทำสีเคลียร์สีมาบ้างนะครับ ตอนประกันชั้นหนึ่งเขาหมดเขาก็จะมีการเคลียร์สีครับ เป็นเรื่องปกติของรถยนต์นะครับ มีแกะฝาหน้าครับผม เคลียร์สีมาบ้างครับผม แต่ห้องเครื่องนี้เดิมหมดเลยนะครับ เดิมหมดเลย เดิมหมดเลย ครับ เอาละครับ ตอนนี้มาถึงราคานะครับ คันนี้ Toyota Altis เครื่อง 1,600 ดูโอแล้วนะครับผม ตัว minor change แล้วปี 2011 นะครับผม จากโรงงานเคยติด CNG โรงงานมาแต่ใช้เพียงแค่ 6 ปีเท่านั้นครับ แล้วลูกค้าก็มาใช้เป็นน้ำมัน ล้วนๆนะครับ เครื่องไม่มีปัญหาครับ ผมรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 เดือนนะครับผม ราคา 199,000 บาทครับผม 119,000 บาท ถ้าลูกค้าจัดไฟแนนซ์ได้เกินครับ ลูกค้าจอง 3,000 เท่านั้น ที่เหลือก็มาจัดได้เลยครับ ตัวนี้จัดยอดได้ถึง 220,000 ถึง 230,000 นะครับ ครับผม ก็มีค่าประกันอีกประมาณสัก 3-4 พันนะครับ ประมาณนี้ครับผม ครับ Toyota Altis ปี 2011 นะครับ ราคา 199,000 บาทนะครับ ถ้าสนใจก็โทร 085-817-9617 นะครับผม 085-817-9617 ครับผม ชนรงค์รถบ้านครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผม หารถสภาพดีๆ เครื่องอึดๆ ทนๆ ต้อง Toyota Altis เลยครับผม ขอบคุณครับ